จิ้มไปก่อน จิ้มไปคุณหญิงกัน มันมันมันกรอบ
อืม กินให้พี่น้องกับข้าว ผักเราก็สิได้แช่ตู้ไว้กินอีก
อ่ะคุณแม่ กินไปแล้ว แต่ม่วงมันกรอบ <coughs> แจ๋วเลย
น้ำคือบ่ได้เปิด มันคือดัง
อือ
มันบ่พอดอก เพื่อนบ้านมาเปิดไฟเต็มอยู่
แซ่บๆหวานๆเย็นๆอืม กินไปแล้วจ้ะ
หือ บ่
โอ้ยจิ้มไปแล้ว
เย็นนะ เอาให้พี่น้องกินหลาย เสียวฟัน บักตงนิ้วเย็น กินก็บ่แล้ว
เย็นๆหวานๆอร่อยอร่อย
แซ่บแซ่บ พี่น้องมีหยังกินล่ะคะ
เอามาต้มมาชุบกันนะพี่น้อง
อืม
เห็นไหม เอาแล้ว เอาแล้ว ก็ สบายสบาย แซ่บแซ่บแซ่บ โม่กับบดขวดเอ้ย บดเปียงโม่กับบดเปียงเงิน ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ คอมเมนต์ติชม ว่าเป็นแนวใด ขอบคุณขอบคุณครับ เอาละพี่น้อง ลาพาจากแล้วครับเนาะ อยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกคนครับ คำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนครับขอบคุณครับมากินแตงโมนำกันแซ่บๆพุ่นน่ะอันนี้ตอนนึงพุ่นน่ะ กินมันมีชมอีกกัน
พอแล้ว เมื่อคืนเนี่ยก็กินอยู่หั่นล่ะ
<laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม คอมเมนต์ติชมได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวใด กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ กดติดตามให้นำแหน่นะครับ ขอบคุณขอบคุณครับผม